ต้นคลิปขึ้นด้วยแบบใส่ไข่แพ้ที่2เลยนะคะ หลังจากทานแพ้แรกแล้วประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนบอกว่าแป้งนุ่มมากนะคะ ลองได้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก็จิ้มเข้ามาที่ช่องพี่ปูสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ มาอีกแล้วนะคะ มาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ คลิปนี้นะคะ เสียดายของนะคะ ความงกเป็นเหตุก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนี่แหละนะคะ ใส่น้ำไปนะคะ100 มลนะคะ น้ำตาลทราย60 กรัมค่ะ เกลือ1ช้อนชานะคะซีอิ๊วดำนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะพี่ปูใส่ง่ายๆอย่างเงี้ยอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ ในระหว่างที่ทางนู้นรอเดือดนะคะพี่ปูก็มาหั่นเลยนะคะ คือใส่นิดหน่อยนะคะ จะไปปั่นก็ขี้เกียจล้างเครื่องปั่นดูความขี้เกียจของแม่ครัวนะคะ พี่ปูก็หั่นแบบนี้แหละ เขาบอกให้ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ แต่อันนี้เราไม่ต้องบอกกันละใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปเยอะนะคะ เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยหน่อยแค่นั้นเอง รสชาติเหมือนเดิมนะคะ ไปปรุงเอานะคะ รสชาติที่บอกเป็นรสชาติกลางๆนะคะ ไม่ถูกใจก็เพิ่มความเค็มลงมาได้ เพิ่มความหวานลงมาได้ แล้วก็เพิ่มความเปรี้ยวขึ้นมาได้ เอ๊ะจะขึ้นหรือจะลงดีนะเนี่ยพี่ปู ก็น้ำตาลละลายแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ สารภาพนะคะ บางวันพี่ปูก็ไม่ได้อยากจะทำคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าวัตถุดิบมันค้ำคอนะคะ ไอ้ความงกนะคะ เวลาพี่ปูไปห้างเนี่ยพี่ปูเจออะไรถูกๆพี่ปูก็จะเอาตะพึดเลยอะ ความโลภเป็นเหตุทำให้เราต้องมาลำบากนะคะ วันนี้ก็ทำแบบไม่ได้ตั้งใจจะทำอีกแล้วนะคะ คว้าอะไรได้ก็ใส่ๆไปค่ะ เอาแล้วนะคะ หลังจากที่พี่ปูหั่นกุยช่ายเสร็จแล้วนะคะ พี่ปูจะใส่เกลือไปนะคะ1ช้อนชาก่อนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ2ช้อนชาค่ะ น้ำมันงานะคะ อีก2ช้อนชาค่ะ พี่ปูจะใส่เบกกิ้งโซดาไปเศษ1/4ช้อนชานะคะ แล้วพี่ปูก็ใส่น้ำมันพืชนะคะ ไปอีกประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่รู้พี่ปูบอกไปหรือยังนะคะ ว่ากุ้ยช่ายเนี่ยนะคะ ตามสูตรเขาใช้แค่600 กรัมนะคะ พี่ปูใส่ไป1,000เลย เพราะว่าพี่ปูซื้อมาเท่านี้พี่ปูเสียดายของนะคะ พี่ปูผักเยอะก็ไม่เป็นไรนี่คะ อ้อเกือบลืมนะคะ กระเทียมเจียวอีกสักช้อนโต๊ะเป็นไง ใส่ไปนะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ปูจะไปพักไว้ก่อนนะคะ พี่ปูจะมาทำส่วนผสมของแป้งนะคะ พี่ปูจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ80 กรัมนะคะ แป้งมันนะคะ280 กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเท้าพี่ม่อมนะคะ20 กรัมนะคะ เผื่อพี่ม่อมแกไม่อยากเป็นยายนะคะ เราก็เรียกแกพี่บางกระไดนะคะ ให้ไวค่ะ พี่ปูก็เทส่วนผสมของแป้งต่างๆเนี่ยนะคะ รวมกันไปเลยนะคะ 3 ชนิดที่บอกไปเมื่อกี้นะคะพร้อมกับเกลืออีก1ช้อนชานะคะ ตอนนี้พี่ปูเตรียมน้ำไว้นะคะ800นะคะ800 กรัมเลยพี่ปูใช้กิโลกรัมนี่แหละชั่งนะคะแล้วพี่ปูจะค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ เขาบอกว่านวดเพื่อให้แป้งมันจับก้อนนะคะจับตัวหนึบหนับก่อนนะคะเราจะได้ขนมที่มันเหนียวนะคะเหนียวนุ่ม คือเรานวดให้แป้งเนี่ยนะคะซึมซับน้ำซะก่อนนะ เอาแล้วนะคะพี่ปูก็นวดจนเหนียวหนุบหนับแล้วนะคะได้สัก2-3 นาทีก็น่าจะพอแล้วนะพี่ปูก็จะเทน้ำส่วนที่เหลือนะคะน้ำนี่เพิ่มลดได้นะคะ อีกนิดหน่อยนะคะตามความชอบเดี๋ยวพี่ปูก็ จะเอาน้ำเนี่ยนะคะลงไปเลย คนทุกอย่าง ก็คือการคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใช้กระชอนนะคะกรองแป้งที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปล่อยแป้งพักไว้แค่นั้นแล้วพี่ปูก็จะเทนะคะไส้ที่พี่ปูทำไว้นะคะลงไปเลยนะคะ พี่ปูมีภาชนะอะไรก็ใส่ตามภาชนะที่มีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันเลยน้ำมันไม่ทาพิมพ์แล้วนะคะเพราะว่าใส่น้ำมันไปแล้วตั้งแต่ตอนใส่ไส้นะคะ ลงซึ้งไปแล้วนะคะเราจะใช้เวลาในการนึ่ง 8-10 นาทีนะคะ ของพี่ปูสุกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะพี่ปูก็ใช้ ไม้เนี่ยนะคะจิ้มไปนะคะไม่มีอะไรติดพี่ปูก็คิดว่าสุกแล้วนะคะเรื่องระยะเวลาเนี่ยนะคะความหนาความบางของแต่ละบ้านก็มีผลนะคะสังเกตเอาพี่ปูพอแล้วเดี๋ยวจะรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แป้งกุยช่ายของพี่ปูนะคะท่านผู้ชมอาจจะแลดูนุ่มนะคะเหมือนว่าจะเละนะคะดูด้วยสายตานะคะเพราะว่าแป้งพี่ปูยังไม่เย็นนะพี่ปูก็ถอดจากพิมพ์เลยจะรีบทอดให้ดูเพราะว่าวันนี้พี่ปูจะไปธุระอีกแล้วนะคะรอไม่ไหวนะคะถ้ารอให้เย็นสนิทกว่านี้นะคะเขาคงเซ็ตตัวได้ดีกว่านี้ทอดเลยก็แล้วกันนะคะวัยรุ่นใจร้อนค่ะ พี่ปูเป็นกำลังใจให้คนที่ทำอาหารไม่เป็นนะคะแล้วก็ลองนะคะทุกคนต้องมีการเรียนรู้นะคะพี่ปูจะบอกให้ว่าพี่ปูทำกุยช่ายนึ่งเนี่ยนะคะวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะแล้วทำออกมาแล้วถามทุกคนในบ้านทุกคนโอเคกับรสชาติแค่นี้พี่ปูก็ปลื้มใจแล้วนะคะถึงจะไม่สวยงามมากนะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ